ฮัลโหล สั่งเสื้อผ้ามาส่งอเมริกาหน่อยค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ รับกี่ชิ้นดีคะ
สองชิ้นค่ะ ส่งแบบ door to door นะคะ
ฮะ คืออะไรนะ
Door to Door Service ได้ยินมานานแต่ไม่รู้ว่าคืออะไร ไปดูกันเลย Door to Door Service คือบริการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ ที่ผู้ส่งและผู้รับปลายทาง ไม่ต้องดำเนินการในการส่งออกหรือนำเข้าใดๆเลย เพียงแค่ส่งมอบและรอรับสินค้าที่หน้าบ้านก็เท่านั้นเอง ซึ่งเหมาะมาก ไม่จำเป็นต้องออกไปส่งพัสดุที่ขนส่งอีกต่อไป ประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับ 1. ต้นทุนค่าขนส่งที่แน่นอน 2. สะดวกและรวดเร็ว 3. ลดขั้นตอนการดำเนินงานของลูกค้า และแน่นอนว่าถ้าส่งของไปต่างประเทศกับ FastShip เราให้บริการแบบ Door to Door เข้ารับฟรีไม่มีบวกเพิ่มทุกพื้นที่ทั่วไทย ทำรายการวันนี้เข้ารับภายในวันทันที หรือเข้ารับวันถัดไปสำหรับต่างจังหวัด สะดวกมาก อยากส่งต่างประเทศต้อง FastShip กดติดตามไว้เลย ถ้าไม่อยากพลาดทิปส์ดีๆจาก FastShip